นะครับ
ฮะเนี่ยฮะ
โปรเจกต์แดงครับ
มีนี่นะ
ช่วยกันสนับสนุน
บอร์ดให้แสดงความคิดเห็นนะครับ
ครับผมให้จีบได้นะครับอยู่ตรงนี้
ความคิดเห็นหรือความในใจนะครับ
ที่เล่นนะครับ
นี่ฮะ
ก็อยู่ตรงนั้นผมก็จะกลับไปไกล กลับไป เปิดหมวกนะครับผมที่
ไข่นะโอ้ครับเนี่ยฮะ
ก็ถ้าคุณชอบผมนะครับผมให้จีบ
ไม่ต้องไประบายที่
ที่ผม
ผนังห้องน้ำนะครับ
นะครับ
มาระบายที่อาร์ตเลนได้นะครับผม
เอาไหมจริงไหมนะ
นะฮะ
คุณปล่อยให้ข้างบนเขาเซ็ตกันสักครู่หนึ่ง
ผนังห้องน้ำปล่อยให้มันสะอาดอยู่อย่างนั้นแหละฮะ นะ
บอกเลยว่า Let's get it
ได้นะครับ
นี่ฮะ
แล้วก็เดี๋ยว
มาเจอเวทีกลางนะครับ
วันนี้พวกเราจะมีเพลงจาก
คือ
คอนเสิร์ตนะครับสองเพลงมาให้
ส่วนตัวเราเองเราก็เคย
คิดว่าเป็นฟรีนะครับเป็นแบบว่า
เล่นที่เวทีนี้แล้วก็
ค่ะก็
ให้ฟังกันนะครับ
เคยจัด
อยากให้ทุกคนได้ฟังกันจริงๆนะคะเพราะว่าเพลง
ครับผม
งานนี้ที่เวทีนี้ด้วยเหมือนกันครับ
โคตรดีบอกเลยแบบโคตรดี
โคตรมันบอกเลยว่าวันนั้นมันมากนะฮะ
เรียวนะฮะ
มีอะไรอยากบอกกับคนดูก่อนลองไหมคะ
โหคนเยอะมากฮะ
ครับผมก็
นี่ฮะ มินิคอนเทนต์ครับ วาดอะไรจิ๋วๆขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย โอ้
นั่นสิสงสัยเหมือนกัน
โคตรเก่งอ่ะ คือถ้าอายุมากขึ้นจะวาดจิ๋วๆอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ใช่ไหม เออ เท่อะน้องๆแบบน่ารักมากนะครับ จากคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ สาขาอะไรนะ มาอุดหนุนน้องกันได้นะครับ แต่วันสุดท้ายแล้วไม่ได้มาหรอกโซนน้ำหน้า <laughs>